ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเรามองว่าการเติบโตเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ในประเทศอย่างพวกสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
หรือออสเตรเลียอะไรพวกนี้มากกว่า ไปข้างหน้าในเรื่องของการเติบโตเนี่ย
อือฮึ
เราก็มีการดูโรงไฟฟ้าเพิ่มเติม
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เรามองแล้วว่าตลาดที่เราเข้าไปอยู่เนี่ยเป็นตลาดที่ มีหลัก demand supply อย่างที่ได้เรียน
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอพชรธรในรายการ Exclusive Interview รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเจาะลึกข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนที่มีความน่าสนใจ และวันนี้เราก็จะไปพูดคุยกับบริษัทบ้านปูพาวเวอร์ซึ่งเขาทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า และเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ บริษัทแม่บ้านปูได้มีการประกาศหยุดลงทุนในธุรกิจถ่านหิน เพื่อมารุกธุรกิจพลังงานสะอาดมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในธุรกิจพลังงานสะอาดนั่นก็คือธุรกิจผลิตไฟฟ้านั่นเองค่ะ กลยุทธ์การเติบโตหรือเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น วันนี้เราจะไปหาคำตอบกับคุณกิรณ ลิปพยอม ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชน หรือ BPP ไปพูดคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กิรณะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หนูขอเรียกพี่แจ็คแล้วกันนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ พี่แจ็คคะบ้านปูพาวเวอร์มีกลยุทธ์การเติบโตยังไงเพื่อให้สอดคล้องไปกับบ้านปู ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเราอะค่ะ
ครับ ก็ต้องต้องต้องเรียนภาพใหญ่ให้ให้พี่เอขออนุญาตเรียกพี่เอเช่นกัน
ค่ะ
ฟังว่าตอนนี้ภาพใหญ่ของทั้งกลุ่มบ้านปู
ค่ะ
เราก็ชัดเจนในเรื่องของการทำ transformation ถูกไหมฮะ อันนี้ผมว่ามันเป็นเทรนด์ของทั่วโลก ทั่วโลกเนี่ยผมว่าบริษัทใหญ่ๆ ทั่วโลกเลยเนี่ย ก็ตอนนี้ก็จะมีกลยุทธ์ในเรื่องของการทำ green transformation นะครับผมว่านี่เป็นธีมเลย เพราะว่าตอนนี้ทุกคนรู้แล้วล่ะว่าเรื่องของ climate change มันมันจริง มันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ประกอบกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ digitalization digital technology ทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันถูกลงถูกลง มันทำให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเกิดการแล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ decentralize ก็คือ แต่ก่อนเนี่ยอย่างธุรกิจไฟฟ้าของพวกเราเนี่ยจะต้องทำสัญญาขายกับภาครัฐถูกไหมฮะมีภาครัฐดูแลสายส่ง อันนี้โมเดลดั้งเดิมเลย แต่ไปข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้เทรนด์ของทั่วโลกไปละ ถ้าไปดูประเทศอย่างอเมริกาหรือออสเตรเลียหรืออังกฤษเนี่ย กระแส สาม ดี เนี่ย cover หมดเลย ต้อง decarbonize ใช้ digital technology เข้ามา แล้วก็ decentralize ก็คือการขายไฟฟ้าเป็นสเกลเดียวทั้งประเทศเนี่ยมันเริ่มไม่ละ
อือฮึ
อันนี้ผู้ผลิตเริ่มมาผลิตเองได้อะไรเป็น prosumer ได้อะไรได้ ก็ผมว่าเทรนด์ก็ของกลุ่มบ้านปูทั้งกลุ่มก็ไปอย่างนั้นนะครับ บ้านปูพาวเวอร์เนี่ยในฐานะเป็น หน่วยธุรกิจผลิตพลังงาน
ค่ะ
นะครับที่อยู่ในกลุ่มบ้านปูเนี่ยเราก็ไปในเทรนด์ของ Greener Smarter เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับตรงต่างตรงกันกับ vision ของบริษัท คือเราเราได้เรียนไปว่าเรามีเป้าหมายที่จะโตไปให้ได้ ห้าพันสามร้อย เมกะวัตต์
อือฮึ
นะครับภายในสิ้นปีคศสองพันยี่สิบห้านะครับเราก็ยังยึดเป้าหมายนั้นอยู่ แต่ตอนนี้ต้องเรียนด้วยว่าไอ้เมกะวัตต์ดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากเทรนด์ สาม ดี ที่บอกที่เรียนไปเมื่อกี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เมกะวัตต์อะไรก็ได้ละ มันต้องเป็นเมกะวัตต์ที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่มันต้องเป็น greener smarter ผมว่าเราก็ยังต้องเติบโตไปในเชิงที่ทั้งมีเมกะวัตต์เราเราใช้คำว่าเป็น quality megawatt เป็นเมกะวัตต์ที่มีคุณภาพก็คือเป็นเมกะวัตต์ที่ greener smarter นะครับแล้วก็สามารถยังสามารถสร้างผลกำไรสร้างกระแสเงินสดให้กับบริษัทได้ เรามีอยู่แล้วประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับเกือบเกือบ
ค่ะ
สี่พัน เมกะวัตต์ที่เรามีอยู่ ตอนนี้ที่เราเข้าไปเนี่ยเราต้องอันนี้ผมกลับมาพูดเรื่องตลาดนิดนึงนะครับ
อืม
ตอนนี้ต้องต้องเล่าให้ฟังว่าด้วยเทรนด์ของ สาม ดี ทั่วโลกเนี่ยนะครับทั้ง digitalization decentralization นะครับแล้วก็ decarbonization เนี่ยตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดตลาดไฟฟ้าทั่วโลกไม่ใช่เพิ่งเกิดนะฮะเกิดมาเป็น สิบ ปีแล้ว มันทำให้มีพัฒนาการของตลาดเนี่ยจากตลาดผู้ซื้อรายเดียว ที่แต่ก่อนภาครัฐจะเป็นผู้ดูแลรับซื้อไฟทั้งหมดที่ผลิตได้ไปสู่ตลาดซื้อขายไฟเสรี หรือภาษาอังกฤษที่ชอบใช้ว่า merchant market เมืองไทยก็เป็นเมืองไทยเนี่ยยังเป็นตลาดผู้ซื้อรายเดียวคือพูดง่ายใครที่ซื้อผลิตไฟในเมืองไทยเนี่ยต้องขายให้ภาครัฐ หรือบริษัทที่ภาครัฐจัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องนี้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปดูอย่างอีก extreme หนึ่งอเมริกาหรือที่เราทำธุรกิจอยู่เนี่ยตรงนั้นเนี่ยใครก็ซื้อไฟได้ผลิตขายให้ใครก็ได้มันเป็นตลาดเสรี
อือฮึ อืม
นะครับภาครัฐมีแค่หน้าที่ในการทำแพลตฟอร์มตรงกลางให้คนเข้ามาซื้อขายกัน
ค่ะ
แล้วก็ออกกฎกติกามารยาทไม่ใช่กำกับดูแลเรื่องราคา แต่เป็นกฎกติกามารยาทให้ทุกคนซื้อขายกันอยู่ในกรอบที่กำหนดไว้ แต่ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักอุปสงค์อุปทานหรือว่า demand supply เลย ตอนนี้เรามีไฟโรงไฟฟ้าอยู่ในเท็กซัสอเมริกาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์
ค่ะ
นะครับ เป็นโรงไฟฟ้าที่เรียกว่า High Efficiency Low Emission นะครับ HELE ซึ่งโรงไฟฟ้าเหล่านี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาก เนื่องจากเราอยู่ตลาดไฟเสรีในเท็กซัสเนี่ย ธุรกิจเนี่ยเราเริ่มไปทำการซื้อขายไฟทำ electricity trading เริ่มทำธุรกิจในเรื่องของทำ retail ในเท็กซัสเนี่ยกลุ่มบ้านปูตอนนี้ขายไฟให้กับรายย่อยแล้ว ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเรามองว่าการเติบโตเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ในประเทศอย่างพวกสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
หรือออสเตรเลียอะไรพวกนี้มากกว่า เพราะตรงนั้นเนี่ยเราเข้าไปทำธุรกิจมา
อือฮึ
สอง ปีเนี่ยติดใจเพราะว่ามี upside คือ สาม อี ที่บอกว่าเป็น Operation Excellence อะไรก็ยังสำคัญนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เมื่อเป็นตลาดซื้อขายไฟเสรีเนี่ยมันเพิ่มความสามารถในการทำกำไร
ค่ะ
นะครับ ก็คือเอ่อกำไรที่แน่นอนนะครับจากการขายไฟให้ภาครัฐก็ดี
อือฮึ
นะครับ เพียงแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเรามองว่าถ้ามันเป็นช่วงที่บางช่วงที่มันเป็น demand สูงๆราคาค่าไฟขึ้นเนี่ยเราก็สามารถได้ upside
อือฮึ
จากการเปลี่ยนแปลงของ สภาพอากาศ
ค่ะ
ได้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเราจะมองการเติบโตของกลุ่มบ้านปูพาวเวอร์เป็นหลักเนี่ยนะฮะ น่าจะมองในใน window ของการเติบโตใน อเมริกา
อืม
นะครับแล้วก็แต่เราก็จะไม่ปิดโอกาสที่เราอยู่ในอีก เจ็ด ประเทศในในเอเชียแปซิฟิกนะฮะก็ก็ยังมีโอกาสเติบโตทั้งหมดแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าความตื่นเต้นแล้วก็การทำธุรกิจหลายอย่างอยู่ที่อเมริกาเกือบทั้งหมด
ค่ะ
พวกเราเป็นผู้ประกอบการนะฮะผู้ประกอบการไฟเนี่ยจริงๆ
อือฮึ
ผู้ประกอบการไฟฟ้าเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนสูง ดังนั้นเนี่ยเวลาจะเข้าไปทำธุรกิจในประเทศไหนเนี่ยเรามองอยู่ไม่กี่ปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งต้องดูก่อนเลยนะนโยบายภาครัฐ
อือฮึ
เอื้อต่อการทำโรงไฟฟ้าประเภทนั้นๆไหมถูกไหมฮะ
ค่ะ
โรงไฟฟ้ามีหลายประเภท ต่อให้เป็น greener smarter โรงไฟฟ้าที่เป็น greener smarter ก็ยังเป็นได้หลายอย่าง
อือฮึ
เรามีทั้งแก๊ส เรามีทั้ง
ค่ะ
โซล่ามีทั้ง wind ถูกไหมมีหลายอย่างเลย นะครับ อันที่หนึ่งก็ต้องดูว่านโยบายภาครัฐในประเทศต่างๆเนี่ยเขาให้การสนับสนุนเรื่องพวกนี้อย่างไร
อือฮึ
เรามีความถนัดไหม อันนี้อันนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันจะส่งผลไปถึงค่าไฟ อย่างในอเมริกาที่เราชอบเพราะว่าค่าไฟเนี่ยขึ้นอยู่กับ demand supply แต่ถ้าเราไปดูประเทศอื่นๆเนี่ยเราก็มองว่าอันประเทศใดที่มีนโยบายที่สมมตินะฮะสนับสนุน renewable มากๆ มีการให้เงินอุดหนุน subsidy จากเอ่อเกี่ยวกับ renewable หรือว่ามีโอกาสทางธุรกิจ เกี่ยวกับ renewable หรือสืบเนื่องจาก renewable เนี่ยเราก็มองว่าเออก็น่าจะสนใจ
อืม
นะครับนี่ข้อที่หนึ่งนะนโยบายภาครัฐ
ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ยผมว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือ ตลาด ประชากรของประเทศนั้นๆ ความต้องการใช้ไฟ
อืม
ถูกไหมฮะ
Demand
demand ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูง ไม่จำเป็น
อืม
แต่ demand ต้องสูง เพราะถ้าถ้า demand สูงเนี่ยคือทำธุรกิจอะไรก็ตามนะฮะทำธุรกิจที่มี demand สูงๆอะดีอยู่แล้ว
อืม
ทุกๆ ธุรกิจมีความเสี่ยง ทุกธุรกิจทำทำไปมันต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นไม่มากก็น้อย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่ อยู่ในที่ที่มี demand ต่อสิ่งที่เราทำสูงๆอะ ผมว่าเราจะมีโอกาสได้หายใจหายคอแล้วก็เค้กมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี เริ่มธุรกิจ retail
อือฮึ
อันนี้เป็น ดี เอ็น เอ ใหม่เลยสำหรับพวกเรานะครับ
อืม อือฮึ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเป็น บี ทู บี หรือ บี ทู จี กันเยอะอันนี้เป็นครั้งนี่เราเข้าไปทำธุรกิจ
อือฮึ
บี ทู ซี
สี่อืม
นะครับ และเป็น C ที่อยู่ในเท็กซัสด้วย
อือฮึ
นะครับ งั้นในในกลุ่มของบ้านปูพาวเวอร์เนี่ย ในการพัฒนา competency ในการทำธุรกิจ บี ทู ซี ในเท็กซัสเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้เวลากับมัน
ค่ะ
ก็ต้องต้องเรียนตรงๆว่า แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาใช้เวลากับเรื่องพวกนี้เยอะมาก แล้วก็ เราต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าการเอา Temper ทู เข้ามาเนี่ยทั้งในแง่รายได้และผลกำไรเนี่ยมันจะต้อง เอ่อเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
งบประมาณการลงทุน เราวางไว้ยังไงบ้างคะ
อืม คือเฉพาะของของกลุ่มบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยเราจะเราจะเรียนไว้ตลอดเลยว่าเราจะวางไว้ต่อปีเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเงินที่เป็นส่วน equity เป็นเงินส่วนเงินลงทุนที่เราควักกระเป๋าออกไป มันมี innovation ในเรื่องของการทางการเงินค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
อย่างดีลล่าสุดที่เราเข้าไปซื้อ Temple ทู เนี่ย ก็ต้องเรียกว่าเป็นดีลที่เราไม่ได้ควักกระเป๋าเลย
อืม
เป็นดีลที่พอเราสามารถแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการ operate Temple วัน ความสามารถในการเข้าใจตลาด
อืม
เรามีสถาบันการเงินพร้อมที่จะให้เงินสนับสนุนในการซื้อของใหม่เนี่ยมันเลยเป็นบอกว่าเออเราเตรียมงบงบลงทุนไว้ประมาณกลมๆนะห้าร้อยล้านเหรียญสหรัฐทุกๆปีในการซื้อโรงไฟฟ้าใหม่เราเคยคิดว่าเราจะใช้เงินทุนครึ่งหนึ่งกู้อีกครึ่งหนึ่งห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่ได้อย่างล่าสุดเนี่ยเราเราไปเจอดีลที่เราสามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับมันมันมันส่งผลอะไรมันมันโชว์อะไรมันโชว์ความสามารถในการที่เราเข้าไปทำธุรกิจ มันมีความน่าเชื่อถือ ไปข้างหน้าในเรื่องของการเติบโตเนี่ยเราก็มีการดูโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมตอนนี้เรามองแล้วว่า ตลาดที่เราเข้าไปอยู่เนี่ยเป็นตลาดที่ มีหลัก demand supply อย่างที่ได้เรียนนะครับแล้วก็ มองว่าเออเราก็น่าจะเราก็เริ่มทำ diligence เพิ่มเติมละนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าในช่วง
อือฮึ
ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยอันนี้ยังรวมไปถึง เรื่องของ renewable ด้วยนะครับในในในเท็กซัสเรามีโรงไฟฟ้า
อืม
แก๊สนะครับซึ่งเป็นโรงไฟฟ้า high efficiency low emission นะครับเรามีการดู renewable เพิ่มเติม
ค่ะ
นะครับในเท็กซัสแบตเตอรี่ฟาร์มที่เรามีประสบการณ์จากการทำแบตเตอรี่ฟาร์มของบ้านปูเน็กซ์ในญี่ปุ่น
อืม
นะครับเราก็ดูเพิ่มเติมในอเมริกาก็หวังว่าสิ้นปีนี้ต้นปีหน้านะครับจะมีข่าวดีอยู่ใน
ค่ะ
area
อือฮึ
ที่ที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้ครับถ้าโรงที่เราดูได้ที่เราดูโรงแก๊สอยู่เนี่ยมันจะไซส์ประมาณ
ค่ะ
Temple วัน Temple ทู อันนี้เป็นไปด้วยเทคโนโลยีของเขา
อืม ค่ะ
นะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมกะวัตต์ต่อโรง
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็มีดูเพิ่มเติมอยู่นะครับมีการทำมีการทำ
ค่ะ
diligence เพิ่มแต่อย่างที่เรียนตอนนี้โฟกัสของทีมอาจจะหนักไปในเรื่องของการ integrate โรงที่เพิ่งซื้อเข้ามานะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวผมว่าเข้าไตรมาสที่สี่เนี่ยจะเริ่ม
อืม ที่ซึ่งอืม ค่ะ
due diligence ลงใหม่แล้วถ้าไซส์ถ้าได้เข้ามาต้นปีหน้ากลางปีหน้าก็จะไซส์อยู่ประมาณเนี่ยฮะ เจ็ดถึงแปดร้อย
ค่ะ
ตามเทคโนโลยี
อือฮึ
ถ้าเป็น renewable เป็น solar battery farm เนี่ยไซส์ก็อาจจะย่อมลงมาหน่อย ตั้งแต่เดือนเมษาคศสองพันยี่สิบที่เข้ามารับตำแหน่งที่ ซี อี โอ บ้านปูพาวเวอร์เนี่ยนะครับ เราก็ได้มีเริ่มการเริ่มมีการพูดคุยถึง การไปทำธุรกิจในอเมริกา
อือฮึ
นะครับ เราได้มีการเริ่มพูดถึงการที่จะความเป็นไปได้ตอนนั้นนะความเป็นไปได้ในการที่เข้าไปทำธุรกิจไฟฟ้าในอเมริกา ถึงตอนนี้สามปีกว่าละเกิดขึ้นจริงแล้ว
อือฮึ
นะครับเกิดขึ้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ แล้วก็ที่สำคัญคือว่ามีธุรกิจเกี่ยวเนื่องมาอีกเพียบเลย นะครับเราเพิ่งไปลงทุนร่วมกับบริษัทลูกอีกบริษัทหนึ่งของบ้านปู
อือฮึ
นะครับในในโครงการ Carbon Capture and Storage นะครับชื่อโครงการ Cotton Cove นั้นบ้านปู Power ก็ไปจอยด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
มีอย่างที่เรียนก็คือว่าเราได้มีการเริ่มลงทุนในโครงการแรกที่เป็น โซลาร์ฟาร์ม ในเท็กซัสแล้ว
ค่ะ
นะครับเมื่อเมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีแผนที่จะทำเรื่องโซลาร์ฟาร์มแล้วก็ แบตเตอรี่ฟาร์มอีก
อืม
นะครับในอเมริกา ทำ retail ตอนนี้ลูกค้าขึ้นไป สองหมื่น กว่าคนละ
อือฮึ
สองหมื่น กว่า household กว่าคนก็คือพูดง่ายๆตอนนี้อย่างที่เรียนก็คือว่า ถ้าตอนนี้ไปมีบ้านมีคอนโดมีธุรกิจในเท็กซัสเนี่ย
อืม
สามารถซื้อไฟจากกลุ่มบ้านปูได้
ค่ะ
นะครับ ผมว่าสามปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสามปีกว่าๆที่การเดินทางก็ค่อนข้างยาวนาน นะครับแต่ว่าผมว่าก็มี มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ
อือฮึ
นะครับอย่างที่เคยเรียนไว้และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อยากให้จับตาดูผลประกอบผลประกอบการปีนี้ปีหน้านะครับในการที่เราเอาธุรกิจใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ผลประกอบการก็ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งแล้วก็ปีหน้าด้วยของกลุ่มบ้านปูพาวเวอร์
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แจ็คมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเรา ค่ะแล้วเราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ